ลิฟต์เบอร์5ค้างจ้ะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น3ค่ะ ช่างมาแล้ว ไป
อยู่ข้างในก่อนแล้วครับแป๊บนึง เจอเจ้าที่นี่ครับ เจ้าที่ลิฟต์กำลังเคลียร์ครับพี่
ยัง
ยังครับ เปิดประตูด้านนอกแล้วครับด้านนอกแล้วเหลือแต่ด้านในครับเดี๋ยวสักครู่นะครับได้
ให้ช่วยอะไรไหมคะ
ที่ดันประตู
ได้
โหลพี่ชาย
ไม่ใช่เขาให้ช่วยดันไว้เขาให้ช่วยดันไว้
ให้ไปหาบันไดอยู่พี่ชายลง
เขาหาบันไดให้อยู่หายใจเข้าลึกๆไม่มีอะไร
ลองหย่อนขาลงได้ไหมเอ่ย
เออมีเจ้าหน้าที่เขาหาเก้าอี้ยาวๆอยู่ค่ะ
ห้องเครื่องแล้วพี่เปิดประตู
เขาไปหาเก้าอี้ยาวๆอยู่ทุกคนใจเย็น
ขามันพับเลยเนาะ
เพราะว่ามีผู้สูงอายุ
อันนี้ได้ไหมคะ
จริงๆคุณหมอ
ถ้าเรานั่งสามคนได้ไหม
หายใจ
น่าจะได้
จับได้ไหม
เออเนาะเนาะ แต่ไม่รู้ลิฟต์มันจะขยับหรือเปล่า
ไม่ขยับแล้ว
งั้นเอาเก้าอี้มาค่อยๆทยอยลงไหมคะ
ได้เดี๋ยวรอให้เขามา
นั่งหย่อนขาไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บ
แบบนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ลิฟต์มันจะไม่ขยับ
ทีละคนได้ไหม
แล้วขอบคุณนะคะ
ระวังขา
ระวังนะระวังนะ
ขานะ ไม่ควร
อ่ะถอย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  ใจเย็นใจเย็นค่ะทุกคนใจเย็น แม่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เออคนตัวใหญ่เขาช่วยได้ห้อยขา
โอ้ยตื่นเต้น เป็นไงบ้างโอ้ยพี่ต้อง
ยิ่งกลัวยิ่งเจอยิ่งกลัวยิ่งเจอ
ร้อนไหม ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ติดนานหรือยัง
ยิ่งกลัวยิ่งเจอ
ติดนานหรือยัง
นานแล้วค่ะประมาณ 15 นาที 20 นาทีได้แล้ว
โอ้โหกว่าจะติดปุ้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นึกว่าระเบิดเอง
มีเจ้าหน้าที่ดูอยู่ตลอดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่พอดีเจอเจ้าหน้าที่หมอในนี้สองคนก็โทรตามได้ ถ้าไม่มีพวกเราแย่เลย
ไม่ก็โทรออกมาก็ได้
หมอเป็นอะไรอยู่ เขาโทรตามปุ๊บก็มาเลย
เขาอ้วกเลยเหรอข้างในอ้วกเลย
สองคนสองคนเขารู้จริง เขารีบโทรทันทีเลย
ระวังระวังตกช่องลิฟต์นะ
ก็ดีที่มีคนในนี้อยู่ถ้าไม่มีพวกเราแย่ ถ้าไม่มีพวกเราแย่เลย
ระวังตกช่องลิฟต์
หายใจไม่ออกด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างกับระเบิดเนี่ยป้งทีนึงเสียงดัง ตกใจมองหน้ากัน
นานแล้วนานแล้วค่ะ
ชะตากรรมร่วมกัน
อ๋อ
ยิ่งกลัวยิ่งเจอ ไอ้ยิ่งกลัวยิ่งเจอ ไปที่ห้างลูกสาวไม่ขึ้นลิฟต์นึงอ่ะน่าตกใจน่ากลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกมาแล้วไม่ต้องกลัว
ไม่มีหายใจไม่ออกเลย
หรอไม่มีลมเลยเหรอ
โดยคนคิดว่าพวกเป็นพวกกลัวอันตรายใช่หายใจไม่ค่อยออก
นานยังอะ เจ้าหน้าที่เลย
ยา
โอ้ย
หมอเด็กหญิงกับลูกสะใภ้อ่ะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยโชคดีที่มีหมอ